แต่ว่าก่อนไปมาร์กนะก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะก็คือเจมส์มาค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้ดวงใจในไฟหนาว
ครับ
ค่ะ
fitting ทุกคนอยากเห็นไงรวมถึงมาร์คที่ถามด้วยว่าเจมส์มาเนี่ยเขาใส่รองเท้าอะ
อืม เบอร์อะไร
อยากจะวัดรอยเท้าเจมส์มาใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าเท่า ๆกันเนี่ยแหละครับ
ถามจริง
โอ้
หมายถึงไซซ์เท้า <laughs>
อ๋อ
ไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะก็เป็นละครเรื่องใหม่ของพี่คิงสมจริงนะคะดวงใจในไฟหนาว เรื่องนี้ก็เป็นแนวโรแมนติกดราม่าค่ะ แล้วก็เจมส์มาเนี่ยหล่อๆแบบนี้ โอ้โห ดู fitting เสื้อผ้าสวมใส่สิคะ
โอ้โฮ
อืม
ชุดเสื้อผ้าของผู้ชายเยอะมาก
ไม่ใช่สีแดงนั่นใช่ไหมครับ?
ค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ของแบรนด์เนมทั้งนั้นนะ
อ๋อเพราะอะไรล่ะ
เพราะเขาเป็นพ่อมดการเงินเขาก็ต้องมีเงินเยอะ
เออ
ค่ะ
นี่ แล้วก็มา
อ๋อ
จัดการให้ใส่ดูหล่อๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลองเดากันเล่นๆว่ารองเท้าคู่ไหนเป็นรองเท้าคู่จริงของหนุ่มเจมส์ที่เขาใส่มา
อ่า เอาตายยากละ
อ่า เดี๋ยวลองไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวเจมส์จะพาดูเองเลย
สรุปแล้วนะครับรองเท้าของผมคือคู่นี้ นี่ครับผมคู่นี้ สังเกตได้เพราะว่ามีถุงเท้าไอรอนแมนอยู่ข้างในนี่ครับผม ถุงรองเท้าไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถุงเท้านี่คือ ครับคู่นี้ครับผม สี่สามครับผม
วันนี้ใส่คู่ไหนไปแล้วบ้าง
วันนี้ใส่คู่นี้คู่เดียวแล้วก็เอ้ยแล้วรองเท้าสีดำครับผม รองเท้าสีดำอยู่ตรงนู้นเช่นกันครับผมข้างๆกันเลย นี่ครับผม ใส่คู่นี้ไปนะฮะแล้วก็อันนี้ของตัวเอง อันนี้ไม่รู้แล้ว
เออ
น่ารักน่าดูเลย
อ่าตกลงรู้แล้วนะไซส์ของเจมส์คือสี่สิบ
สี่สิบสาม
สามอืม
สาม
มาที่นางเอกกันบ้างค่ะ จีน่านี่รับบทเป็นดาวเหนือนะคะ ก็ fitting สองลุคด้วยกัน ลุคเมื่อกี้ก็จะเป็นกระโปโลกระโปโลหน่อย เพราะเป็นลูกแม่บ้านส่วนอีกลุคนึงนี่ก็เป็นสาวสวยเลย
ครับ
ค่ะ
โยเกิร์ตนี่ก็รับบทปิ่นมุกค่ะ เป็นสาวไฮโซ ลูกสาวเปรี้ยวมั่นใจในตัวเองนะคะอ่ะพอถ่ายเดี่ยวกันแล้วเขาก็ต้องมาถ่ายแบบประกบคู่กันใช่ไหมคะ เพราะว่าหนุ่มเจมส์ในเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าชู้
อืม
หว่านเสน่ห์ไปทั่ว เป็นยังไงคะ เจ้าชู้พอไหมคะ ก็ต้องสื่ออารมณ์ส่งสายตาแบบนี้ขี้เล่นให้สาวๆเนี่ย หลงรักทั้งหวานเยิ้มเจ้าเล่ห์
ค่ะ
นักข่าวบอกว่าตอนถ่ายนี่ก็ดูราบรื่นดีนะคะเคมีเข้ากันได้ดี
ครับ
แต่พอให้หนุ่มเจมส์เนี่ยเขาลองทำสายตาเจ้าชู้ให้ดูเล่นๆ
ค่ะ
เป็นยังไงลองไปดูค่ะ
ทำหน้าแบบเจ้าชู้ใส่กล้อง
ไปดูในละครแล้วกันนะครับผมเขินครับตอนนี้ก็ทำไม่ได้ครับไปดูเวิร์กช็อปตาเจ้าชู้ได้เรื่องบ้างไหม
อืม ที่เรียนด้วยกันก็ก็โอเคอยู่นะ ก็แบบสายตา
โอเคเองเหรอโอ้เจ๊งกลับบ้านแล้ว
เอาดีก็ได้ เอออันนี้ยังอันนี้ยังสัมผัสอันนี้ยังสัมผัสไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ตาพี่เล็กตาพี่เล็กแต่ว่าน้องมองเข้าไปในตาดีๆน้องจะเห็นน้องจะเห็น
โอเคค่ะ
ก็สนุก
หนักหรือเปล่าหนักหรือเปล่า
ไม่หนักครับไม่หนักครับเพราะว่าแบบน้องเขาก็ยังอายุเท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดอยู่เลยครับเหมือนอุ้มเด็กอะครับผม แต่ก็ดีครับก็คือบรรยากาศก็สบายๆพอได้มาเจอทุกคนจริงจังก็รู้สึกแบบ ก็คลิกกับทุกคน
หนูว่าคนที่ได้ดูคงแบบใจละลายไปเลยอะต้องตายต้องตายต้องรู้สึกตาย
ไม่ตายก็เกลียดไปเลยครับ
ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่สุดเลยแล้วก็เพิ่งเจอพี่ๆทุกคนครั้งแรกแล้วจะพยายามเล่นให้เต็มที่ค่ะ
อืม
สำหรับพี่ก็คือวันนี้เป็นจริงสักทีหลังจากเรารอมานาน <laughs> จะถ่ายแล้วครับ
ก็อยากลองเปิดกล้องดูแล้วครับแล้วก็บทก็มาเยอะแล้วน่าจะสนุกครับแล้วก็ได้เห็นผมในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วผมเองก็ไม่เคยเล่นมาก่อนแน่ๆครับแล้วก็ น้องใหม่ด้วยน้องเขาเก่งมากครับผมฝากน้องเขาไว้ด้วยครับ
อืมเจมส์สายเจ้าชู้ไหนลองมองตาดูสิคะทำส่งสายตาเจ้าชู้มาสิ
ตาผมก็ตีเท่าๆเจมส์นั่นแหละครับ ต้องมองลึกๆถึงจะเห็นนะฮะ
เห็นอะไรคะ
เห็นว่าเจ้าชู้ลึกๆ
อ๋อโอเค
แต่ตัวจริงไม่เจ้าชู้ไง
คือคืออุ๊ยตายคือต้องต้องจ้อง
ทำไมพยายามซูมไม่ได้กิน
คือต้องจ้องไปนานๆลึกลึกเลยใช่ป่ะ
<laughs> ดีแล้วเพราะว่าทั้งเจมส์และมาร์คเป็นคนไม่เจ้าชู้ไงครับอ่ะเข้าโต๊ะข่าวบันเทิงต่างประเทศนะครับ
รู้ได้ยังไง
เออพอพูดพอพอมาร์คพูดแบบนี้มีคนบอกว่ามาร์คชอบ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ปั้นจันต่อครับพี่
อ๋อจ้ะเออ ไปเลยไปเลย
เราต้องรีบเปลี่ยนเรื่อง
รีบเลยเออ